ครับสวัสดีเช้านี้นะครับ พาท่านมาดู แปลงกล้าต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ ลงไว้เมื่อ 21 พฤษภาคม 2567 วันวิสาขะ เมล็ดพันธุ์มาจากต้นศรีมหาโพธิ์อินเดียนะครับ ที่แรกก็นึกว่า 200 กว่าต้นเมื่อลงใหม่ๆ เดี๋ยวนี้มาดูวันนี้ ก็ประมาณ 500 ขึ้นนะครับ ก็เรามาดูต้นที่ว่ามันใบ ลักษณะต้นโพนะครับ โอเค นั่นนะครับ เห็นไหมฮะ ใบเขาจะเหมือนต้นโพ ก็เป็นต้นโพแท้ครับ เยอะมาก เดี๋ยวใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาครับ เพราะว่าจะเพาะให้โตก่อนนะครับ แล้วเราก็ จะได้แจกพันธุ์ไปทั่วประเทศ ถ้าได้ตามเป้า 500 หรือ 1,000 ต้นเนี่ยนะครับเนี่ยต้นโพ เราก็จะ ส่งออกฟรีนะครับ เพื่อขยายพุทธศาสนาให้กับชาวโลกให้กับประเทศไทย นะครับ ใช่ไหมครับ หนูน้อย เอ้ย เอ้ย
ไม่สบายมันร้องทั้งวันทั้งคืนเลย
ครับ สวัสดีเช้าวันนี้พ่อปู พาท่านมาดูกล้า ต้น ศรีมหาโพธิ์ เยอะไหมครับ เล็กนิดเดียวนะครับ ไอ้ที่ให้เดาในใจเมื่อก่อนว่า200 กว่าต้น แต่มาดูแล้วไม่ใช่นะครับ น่าจะ500ขึ้นเป็นพันแล้วมั้งครับ ถ้าหากว่ารอดแล้วก็โตขึ้นมาได้ครับ ประเทศไทยจะแจกใครอยากได้นะครับ เอามาดู ว่า ใช่ไหม ก็คิดว่าใช่เลยนะครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่ฮะ อันนี้แตกเป็นใบโพแล้วนะครับ ให้ดู นะครับ เป๊ะเลยนะครับ เราก็ มาเห็น ว่า เมล็ดนะครับเอามาจากใต้ต้นศรีมหาโพธิ์พุทธคยา ล้านคูณล้านเปอร์เซ็นต์เพราะไปเก็บมาเอง ครับ เองนะครับ เราอาจจะได้ต้นแถมต้นมะรุมหนึ่งต้นหรือเปล่าครับ คือนี่ครับ <coughs> เป็นครั้งแรกที่เอามากล้าเองครับ ครั้งสองสิว่าครั้งแรกเนี่ยอยู่ที่จังหวัด แพร่ไปปลูกไว้ประมาณ เยอะมากนะครับ หลายต้นเขาก็ออกไปขยายพันธุ์กันแล้วนะครับ นี่เราก็มาปลูกอีกครั้งนี้ครับ แต่เมล็ดพันธุ์ก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับ อีกกำหนึ่งนะครับ กำมือหนึ่งครับ ก็มัดไว้ในถุงแล้ว อันนี้ขออนุโมทนา ทุกคนนะครับ ใครได้อนุโมทนาสาธุ แล้วก็ใครอยากได้ครับ ติดต่อไว้นะครับ เดี๋ยว จะใส่ถุงเพาะกล้าไว้ให้นะครับ ถ้ารอดนะครับก็จะเลี้ยงไว้นะครับ เยอะก็จะทำให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วพอถึงวัน น่าจะเป็น วันไหนที่ใครอยากได้ครับ ก็มาบอกนะครับ นะฮะ ศรีมหาโพธิ์นะครับ นะครับ อนุโมทนานะครับ สาธุ ครับสวัสดีเช้านี้นะครับ พาท่านมาดู แปลงกล้าต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ ลงไว้เมื่อ 21 พฤษภาคม 2567 วันวิสาขะ เมล็ดพันธุ์มาจากต้นศรีมหาโพธิ์อินเดียนะครับ ที่แรกก็นึกว่า 200 กว่าต้นเมื่อลงใหม่ๆ เดี๋ยวนี้มาดูวันนี้ ก็ประมาณ 500 ขึ้นนะครับ ก็เรามาดูต้นที่ว่ามันใบ ลักษณะต้นโพนะครับ โอเค นั่นนะครับ เห็นไหมฮะ ใบเขาจะเหมือนต้นโพ ก็เป็นต้นโพแท้ครับ เยอะมาก เดี๋ยวใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาครับ เพราะว่าจะเพาะให้โตก่อนนะครับ แล้วเราก็ จะได้แจกพันธุ์ไปทั่วประเทศ ถ้าได้ตามเป้า 500 หรือ 1,000 ต้นเนี่ยนะครับ เนี่ยต้นโพ เราก็จะ ส่งออกฟรีนะครับ เพื่อขยายพุทธศาสนาให้กับชาวโลกให้กับประเทศไทย นะครับ ใช่ไหมครับ หนูน้อย เอ้ย เอ้ย
ไม่สบายมันร้องทั้งวันทั้งคืนเลย
ครับ สวัสดีเช้าวันนี้พ่อปู พาท่านมาดูกล้า ต้น ศรีมหาโพธิ์ เยอะไหมครับ เล็กนิดเดียวนะครับ ไอ้ที่ให้เดาในใจเมื่อก่อนว่า200 กว่าต้น แต่มาดูแล้วไม่ใช่นะครับ น่าจะ500ขึ้นเป็นพันแล้วมั้งครับ ถ้าหากว่ารอดแล้วก็โตขึ้นมาได้ครับ ประเทศไทยจะแจกใครอยากได้นะครับ เอามาดู ว่า ใช่ไหม ก็คิดว่าใช่เลยนะครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่ฮะ อันนี้แตกเป็นใบโพแล้วนะครับ ให้ดู นะครับ เป๊ะเลยนะครับ เราก็ มาเห็น ว่า เมล็ดนะครับเอามาจากใต้ต้นศรีมหาโพธิ์พุทธคยา ล้านคูณล้านเปอร์เซ็นต์เพราะไปเก็บมาเอง ครับ เองนะครับ เราอาจจะได้ต้นแถมต้นมะรุมหนึ่งต้นหรือเปล่าครับ คือนี่ครับ เป็นครั้งแรกที่เอามากล้าเองครับ ครั้งสองสิว่าครั้งแรกเนี่ยอยู่ที่จังหวัด แพร่ไปปลูกไว้ประมาณ เยอะมากนะครับหลายต้นเขาก็ออกไปขยายพันธุ์กันแล้วนะครับ นี่เราก็มาปลูกอีกครั้งนี้ครับ แต่เมล็ดพันธุ์ก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับอีกกำหนึ่งนะครับ กำมือหนึ่งครับก็มัดไว้ในถุงแล้ว อันนี้ขออนุโมทนา ทุกคนนะครับใครได้อนุโมทนาสาธุแล้วก็ใครอยากได้ครับติดต่อไว้นะครับเดี๋ยว จะใส่ถุงเพาะกล้าไว้ให้นะครับ ถ้ารอดนะครับก็จะเลี้ยงไว้นะครับ เยอะก็จะทำให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วพอถึงวัน น่าจะเป็น วันไหนที่ใครอยากได้ครับก็มาบอกนะครับ นะฮะ ศรีมหาโพธิ์นะครับ นะครับ อนุโมทนานะครับสาธุ